วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดูว่าเมื่อเราส่งสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้บริการไปรษณีย์หรือว่าใช้บริการขนส่งเอกชนนะครับ เราจะมาดูกันว่าทำยังไงครับ เมื่อส่งสินค้าไปแล้วสินค้าเนี่ยจะได้ตรงตามกำหนดนะครับ แล้วก็ไม่เกิดการล่าช้าเกิดขึ้น คลิปนี้มีคำตอบครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ ให้กับช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปไขข้อข้องใจครับว่าทำยังไงเมื่อเราทำการส่งสินค้าหรือส่งพัสดุแล้วเนี่ย สินค้าชิ้นนั้นเนี่ยจะส่งตรงตามระยะเวลาที่ เรากะประมาณหรือว่าตรงตามที่บริษัทเขากำหนดไว้นะครับ ครับผมก็การส่งสินค้านะครับ กับไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ไทยหรือเป็นการขนส่งกับเอกชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ช่างนะครับ สิ่งที่แรกที่เราต้องรู้นะครับ เป็นความรู้พื้นฐานเลยนะครับสำหรับการจัดส่งสินค้านะครับ ก็คือ รอบการส่งสินค้าครับ เราต้องทราบครับ อย่างไปรษณีย์ไทยเองเราต้องทราบก่อนว่า การส่งสินค้าเนี่ยเขาจะมีรอบเช้ารอบบ่าย หรือบางบางบางที่เป็นขนส่งเอกชนก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดสามรอบ ไอ้รอบที่ผมพูดมาเนี่ย เวลาที่ผมพูดมาเนี่ยมันมีความสำคัญยังไง มันมีความสำคัญคืออย่างนี้ครับ การส่งสินค้าเนี่ยเพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่าจริงๆ อย่างไปรษณีย์ไทยปัจจุบันนะครับ ก็บางที่เนี่ยก็จะเปิดถึงสองทุ่มถูกไหมครับ อย่างไปรษณีย์ไทยเปิดถึงสองทุ่มเปิดให้เราส่งสินค้าได้จริงครับ ผมไม่ได้เถียงว่าเราส่งสินค้าเมื่อไหร่ก็ได้ ผมไม่ได้เถียงเรื่องตรงนั้น แต่ว่าเราส่งสองทุ่มถามว่าสินค้าเนี่ยจะมีการคือจะมีการไปคัดแยกวันนั้นเลยไหมไปคัดแยกคือไปศูนย์คัดแยกสินค้า เพื่อทำการส่งต่อเนี่ยวันนั้นเลยไหมผมก็จะบอกว่าเพื่อนๆเลยว่าไม่ใช่ครับ สินค้าเนี่ยที่ถูกการส่งต่อไปแล้วทำการคัดแยกเนี่ย พัสดุเนี่ยไปยังไปยังศูนย์คัดแยกต่างๆเนี่ยจะต้องยังไงครับ จะต้องเนี่ยตรงตามเวลาที่เขาได้ทำการแบ่งรอบไว้อย่างไปรษณีย์ไทยเองนะครับ อย่างกรณีอย่างไปรษณีย์ที่ผมไปใช้บริการเนี่ยอยู่ที่บ้านผม ร้อยเอ็ดนะครับ ก็จะมีอยู่สองรอบนะครับ รอบเช้าเนี่ยก็คือว่าก่อนเที่ยง ก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ส่วนรอบเย็นเนี่ยคือ ไม่ให้เกิน สิบหกจุดสามศูนย์ น.ก็คือ สี่โมงเย็นครับ สี่โมงครึ่งตอนเย็นครับผมต้องไม่เกินนั้น ถ้าเกินกว่านั้นล่ะครับ ถ้าเกินกว่านั้นสินอ่าพวก พัสดุสิ่งของต่างๆเนี่ยก็จะถูกเก็บไว้ที่ไหนครับ ก็จะถูกเก็บไว้ที่ไปรษณีย์จังหวัด ก็คืออย่างบ้านผมก็คือร้อยเอ็ดก็จะถูกโฮไว้ตรงนั้น ไม่ได้ถูกส่งออกไปที่ สถานีคัดแยกว่างั้นเถอะครับทำให้ทำว่าทำให้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับทำให้ว่าเกิดคือทำให้ได้สินค้าช้าลง หนึ่งวันครับครับ ซึ่งไอ้รอบการที่เขาตัดในการที่จะตัดรอบในการส่งสินค้าไปที่สถานีคัดแยกเนี่ย อย่างไปรษณีย์ไทยเนี่ยแต่ละที่นี่จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าไปรษณีย์เนี่ยก็จะมีไปรษณีย์ย่อยไปรษณีย์หลักไปรษณีย์หลักก็คือไปรษณีย์จังหวัดนั่นเองไปรษณีย์ย่อยคืออย่างไปรษณีย์อำเภอตำบลอย่างเงี้ยก็จะมีรอบในการตัดไม่เหมือนกัน เพราะบางที่ก็จะมีรอบตัดในการรับสินค้ารอบตัด ตัดสินค้าเนี่ยเพื่อทำการส่งไปรษณีย์ย่อยเนี่ย สามรอบบ้าง ถ้าเผื่องานเยอะก็สามรอบ ถ้าเผื่อไม่มากก็อย่าเป็นเช้าเย็น แต่ถ้าเผื่อถ้าถ้าหากเป็นงานเกี่ยวกับไปรษณีย์ไทยเนี่ยเกี่ยวกับตำบลหรืออำเภอเนี่ยปกติเขาก็ไม่ให้เกินเที่ยง ถ้าหากเกินเที่ยงไปแล้ว ก็จะกลายว่าก็ถือว่าปัดเป็นวันถัดไป สินค้าก็จะถูกโฮที่ไปรษณีย์ไทยครับ แล้วคราวนี้งานของเอกชนบ้างล่ะ ถ้าหากเป็นขนส่งเอกชนนะครับ อย่างของเคอรี่เองเนี่ย อย่างของเคอรี่เองเขาก็จะมีการตัดรอบส่งสินค้าก็ มากน้อยเนี่ยขึ้นกับปริมาณงาน แล้วก็สาขาเหมือนกันกับไปรษณีย์ไทยนะครับ อย่างเคอรี่บ้านผมเองนะครับ ก็จะมีการ ตัดรอบส่งไปทั้งหมดอยู่ทั้งหมดอยู่สามรอบนะครับ อย่างเคอรี่ของบ้านผมก็จะมีเป็นรอบเช้าห้าโมงเช้ารอบบ่ายสองแล้วก็รอบ สิบหกจุดสามศูนย์ น นะครับ ก็จะมีอยู่สามรอบ ถ้าหากส่งเกินกว่านั้นสินค้าก็จะถูกโฮไว้ที่สาขาทำให้ว่าสินค้าก็จะถูกนำ นำไปที่สาขาคัดแยกเนี่ยคือวันถัดไปครับทำให้ได้ล่าช้าลงอีกลงหนึ่งวันครับ ครับ การใช้บริการขนส่งสินค้านะครับ สิ่งที่เราจะต้องทราบนะครับก็คือ รอบการตัดรอบของการส่งการส่งสินค้าแต่ละที่นะครับ ซึ่งรอบเนี่ย แต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆควรจะถาม ที่ที่เราจะไปส่งสินค้าว่าแต่ละที่มีรอบจะส่งกี่โมงนะครับ เพื่อไม่เกิดการส่งสินค้าที่ล่าช้าให้กับผู้รับปลายทางครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็มีเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้บอกนะครับเคล็ดลับสำคัญนะครับ ในการที่จะส่งสินค้าให้กับผู้รับปลายทาง แล้วผู้รับปลายทางรับสินค้าตรงตามกำหนดเวลาไปแล้วนะครับ ผมหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆครับ และถ้าหากมีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ช่องของผมได้เลยครับ ผมจะมาตอบทุกคำถามที่เพื่อนๆสงสัยครับ ขอบคุณครับ